อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่อยู่บริเวณสวนขวัญเมืองนะคะอันนี้เป็นตู้ตู้น้ำดื่มนาโนของผอ.เลลาเองนะคะ ซึ่งเอ่อเลือกคัดสรรมาอย่างดีนะคะ เพื่อพี่น้องชาวสวนขวัญเมืองที่อยู่บริเวณนี้นะคะ อยู่ตั้งที่ถนนศิโรรสซอยศรีเจริญ เพื่อนๆที่อยู่บริเวณนี้พักอาศัยอยู่ที่นี่ก็มาใช้บริการน้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะ ไว้ใจได้ว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำนาโนที่บริสุทธิ์แล้วก็ที่สะอาดนะ เรามีการเปลี่ยนไส้กรองทุกๆปีนะ โดยเฉพาะบอยลาเนี่ยเปลี่ยนก่อนที่จะ ถึงเวลาในการเปลี่ยน เพราะว่าใส่ใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็อยากให้พี่น้องนะคะ เพื่อนๆที่นี่นะคะ ได้ดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็เพื่อสุขภาพจริงๆ ว่างๆก็มาใช้บริการแล้วก็ นำขวดน้ำนะคะ เพื่อมาหยอดเหรียญมาที่นี่ได้เลย ขอบคุณมากค่ะ